めてください。
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง SagiriCH Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าห้า แล้วนะครับ เราก็จะพามาตามล่าโกเค็ตสึเหมือนเดิมนะ ตัวที่เราเตรียมมาวันนี้ก็มีตัวแดง สิบ ใบกับตัวเหลือง สิบ ใบนะครับ แต่ก็หวังตัวแดงนะ ส่วนตัวม่วงผมก็ได้สุ่มเล่นไปแล้วนะครับ ก็เกลือไปนะ นี่นะครับ เนี่ยนี่นะ เดี๋ยวประมาณวันจันทร์เดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูเพิ่มนะครับ ตัวม่วง เพราะว่าศึกดวลในนี้มันจะรีนะครับ เนี่ยเราซื้อได้อีกประมาณสองใบนะ แต่ตอนนี้เหรียญสีม่วงผมไม่พอนะครับ ต้องรอรีแล้วก็รางวัลนะ ตรงนี้นะครับ นี่นะ เหรียญสีม่วงนี่นะ ก่อนจะไปสุ่มผมก็จะพามาอัปเดต เอ่อ พลังใน ไอ ดี นี้ก่อนเลยนะ อันดับพลังตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ สามสิบเจ็ด นะครับ พลัง หกล้านหนึ่งแสน นะครับ ส่วนกิลก็อยู่อันดับที่สี่นะ กิลผมกักพลังไว้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้เปิดพลังกันนะ ส่วนผ่านด่านก็อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบห้า เหมือนเดิม เอ้ย เหมือนเดิมนะ ส่วนตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่ สามสิบสอง นะครับ พลังก็ผมไม่ค่อยขึ้นเลยนะ ช่วงนี้นะ ต้องรอการ์ดกลยุทธ์ดีๆมานะครับ จะได้ปลดพวกพลังมาเพิ่มนะ ตัวในคลังตอนนี้ก็
から出直したらどうかしら。
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ ไม่มีตัวอะไรเพิ่มมาเลยนะครับ เพราะว่าผมสุ่มได้แต่เกลือนะ ก็ใช้ทีมเดิมเหมือนเดิมตั้งแต่เดือนก่อนเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาหาโกเค็ตสึกันนะ จะได้มาเพิ่มใส่ในทีมนะครับ จะได้เก่งขึ้นนะ เดี๋ยวผมสุ่มตัวเหลืองเล่นๆก่อนเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะ ตัวแดงสิบใบเนี่ย ส่วนมากผมจะไปหวังในตัวม่วงซะมากกว่านะ ก็มาแล้วนะ ก็เกลือไปนะครับ ต่อมาแล้วก็ไปสุ่มตัวแดงกันเลยนะ ในตู้เราขอแค่โกเค็ตสึตัวเดียวนะครับ จะได้เอามาทำเป็น เอส อาร์ บวกนะครับ ขาดแค่ร่างแรกนะ ของทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมากดกันเลยนะ ก่อนจะไปลุ้นเราก็ต้องลุ้นทองก่อนนะครับ ว่าจะได้สีทองไหมนะ แล้วเราก็ต้องมาลุ้นโกเค็ตสึอีกทีนะครับ มา มาไหม ต่อยไปนะครับ ประกายแสงสีม่วงนะครับ แล้วก็ไม่ได้นะ สรุปวันนี้ก็เกลือไปนะครับ ได้เป็น หน้าพุดดิ้งนะ แต่เรามีแล้วนะครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาสุ่มตั๋วม่วงกันนะ ครั้งหน้าก็เป็นรอบที่สี่สิบแล้วนะครับ แล้วก็เล็งโกเค็ตสึไว้นะ ขอแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมีศึกดวลนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ลงนะ เพราะว่าผมลืมเล่นศึกดวลเอฮีโร่เอ็กปีศาจไม่ใช่ อะไรนะ ศึกดวลไปสองวันนะครับ ก็ไม่ได้เข้าเล่นด้วยนะ เพราะว่าคะแนนไม่ถึงนะครับ ลืมเล่นไปสองวันก็คะแนนหายหลายร้อยเลยนะ แชมป์ตอนนี้ก็มีปีศาจตอนนี้นะ ก็เป็นเหมยอิงนะ อยู่กิวเรานะครับ แล้วก็ คนนี้นะ ชนะราเชนคุงไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วก็ได้มาสุ่มตัวแดงแล้วก็เกลือไปนะครับ ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะ บ๊ายบาย